เปิดหน้าล่าสุดบุ๋มปนัดดาวัย 46 หลังคลอดลูกทำตกใจหนักมาก แม้จะเข้าสู่วัย 46 แล้วแต่ยังสวยเป๊ะไร้ที่ติและล่าสุดขึ้นแท่นแม่ลูกอ่อนอีกครั้งสำหรับบุ๋มปนัดดา วงผู้ดี วันที่ 22 พฤศจิกายน 65 ให้กำเนิดลูกชาย น้องอเล็กซ์อนันต์อนันทวัน น่ารักน่าเอ็นดูจ้ำม่ำและผิวขาวจั๊วมีพ่อยกแม่ยกหลงรักจำนวนมากตั้งแต่แบบเบาะเลยล่ะค่ะ แต่วันนี้เราจะพาไปชมความสวยของแม่บุ๋มกันบ้าง ที่ล่าสุดแม้จะเพิ่งคลอดลูก แม่ลุกขึ้นฟาดหน้าจัดเต็มกับการแต่งหน้าอีกครั้ง ยังอยู่บนเตียงคนไข้ยังลุกเดินไม่ได้ แต่สวยเป๊ะเหมือนเดิมพร้อมแชร์ภาพร่วมเฟรมกับเพื่อนพี่น้องที่มาเยี่ยม บอกเลยค่ะสวยสดใสไม่โทรมแต่อย่างใด